เป็นยังไงบ้างครับหนึ่งเดือนสามรางวัล
เดินสายตะ
ครับเอ่อเรียกว่าหนึ่ง week เหนื่อยเหนื่อยมากเป็นแบบ
อ่ะ
เป็น week ที่แบบ บินเยอะมากแบบผมบินจากญี่ปุ่นไปมาเก๊าแล้วก็กลับมาสิงคโปร์แล้วก็ไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบ เป็น week ที่มีความหมายกับชีวิต แล้วก็เป็น week ที่ทำให้ผมมีความสุข ในการมาทำงานตรงนี้มากเลย
หนักไหมถือว่าหนักไหมเพราะว่ามันบินไปหลายประเทศต่อๆกันเลย
แต่สามรางวัลที่ได้มาเหมือนเหมือน
ผมโอเคนะ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร หลังๆนั่งเครื่องบินเหมือนนั่งรถทัวร์แล้วอะ
แสดงว่าชินชาไปกับมันใช่ไหมไบร์ท
ชินชินชินแบบดีครับหนังบนเครื่องบินสนุกดีครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ
ไม่งั้นนะให้พี่ไบร์ทไล่มาตั้งแต่รางวัลแรกที่เราบินไป
อืม
เอ่อรางรางวัลแรกเป็นเอ่อ เอ็ม ที วี Award ครับ เป็น Best Asian Celebrity ครับอันนั้นก็คือดีใจเพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมก็เข้ามาทำงานพยายามจะทำงานในด้านของดนตรีมากขึ้น แล้วก็เป็นรางวัลที่ได้จากเวทีที่เป็นเวทีดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลที่แบบดีใจครับ แล้วก็รางวัลที่ สอง ก็จะเป็นเอ่อ Tatler ครับ Tatler นี้เป็น Golden Cane Award Golden Cane Award ก็คือ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเป็นรางวัลที่เหมือนเขามอบให้กับ entertainer ที่ที่เหมือนทำผลงานแล้วก็แบบเหมือนให้ความสุขกับผู้คน inspire ผู้คนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออมันเหมือนมันทำให้เรา เหมือนมีเครื่องเตือนใจว่าแบบเรากำลังทำงานตรงเนี้ยเราเราทำอะไรอยู่เราทำเพื่ออะไรไม่ใช่ทำแค่เพื่อ เพื่อตัวเองแต่มันคือการทำเพื่อเพื่อให้ความสุขคนได้ได้ได้ให้แรงบันดาลใจคนด้วยคือมันมันมันดีมากๆครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายเป็นเอ่อ จี คิว ครับ GQ Japan เป็น Men of the Year ครับเป็นรางวัลเอ่อ ผมจำ Asian Entertainer
เออเออ
ขอโทษครับ แต่ว่าเป็นรางวัลที่เหมือนให้ก็เหมือนให้ให้คนที่ทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกันเลยครับ ก็ ดีใจครับเหมือนมันเป็นนอกจากเรา ได้รางวัลกับตัวเองแล้วแล้วเหมือนเราเอารางวัลกลับมาให้ที่บ้านเราด้วยอะไรเงี้ย
ภูมิใจไหมเพราะเราเป็นคนไทยคนแรก
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ที่ได้
เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราเหมือน เหมือนแบบเข้าไปนั่งแล้วมีแต่คนญี่ปุ่นมีแต่คนอะไรหรือว่ามีแต่ คนฮ่องกงเกาหลีแต่เรารู้สึกว่าแบบเออมันถึงเวลาที่จะมีคนจากประเทศเราไปนั่งตรงนั้นมาแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากผมมันก็จะมี เพื่อนๆอีกหลาย ๆ คนที่แบบจะตามกันไป ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอน
มันสร้างแรงมันสร้างกำลังใจในการทำงานของไว้ได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับรางวัลที่ได้มา
สุดๆครับสุดๆครับผมรู้สึกว่าการที่ได้รางวัลมันคือการที่เราที่ผลงานของเราถูกเห็นและถูกได้รับการยอมรับอะครับ ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเขาเห็นงานเราแล้วเนาะถ้าหลังจากนี้เราทำงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยมันก็จะมีคนที่พร้อมที่จะ ที่จะเหมือนมองเห็นเราแล้วมัน มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มันมีรางวัล
อืม
กดดันไหม
การันมันมีรางวัลการันตีแล้วอย่างนี้แบบเออมันกดดันยังไงเลยไหม
ค้ำคอแล้วเอารางวัลเรา
ผมว่าไม่ไม่เลยครับ จริง ๆ คือ มีกำลังใจขึ้นมากกว่าคือเราทำงานเรากดดันอยู่แล้ว เราอยากทำผลงานให้เราดีขึ้นเรื่อยๆทำผลงานที่มันแปลกใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือการที่มีรางวัลมันคือการที่บอกว่าไองานที่เรากำลังจะตั้งใจทำเนี่ยมันจะถูกมองเห็นนะครับผมว่ามันคือเรื่องที่ที่ที่ดีมากๆ
และหนึ่งในนั้นเราก็ได้เจอกับเดวิดเบคแฮม
แฮม
เออนักเตะในดวงใจเออ
เป็นยังไงบ้าง สีหน้าเราดูแบบนิ่งมาก
เขาบอกว่า มีคนจับพิรุธว่าไบร์ทมือสั่น
มือสั่นกับหน้าแดงแต่มันเป็นแค่ภาพ
เอ่อ
เออ
นิ่ง
คือ คือผมก็อยากกรี๊ดแตกแหละแต่
<laughs> ยอมรับเลยเหรอ
แต่เราเขาเขาเรียกอะไรอ่ะมันมันเป็นงานงานมันเป็นมันมีความเป็น formal มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบ
อ่า
เหมือนมีมารยาทกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องเก็บอาการแต่จริงๆมีความสุขมากครับเป็นเป็นหนึ่งใน
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมันเหมือนหนึ่งในความฝันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ชีวิตนี้ฉันอยากจะทำและดูจะเป็นไปไม่ได้แต่พอเราได้เจอมันแบบ
เออ
ผมเพิ่งนั่งดูสารคดีเขาจบไปสี่ตอนอ่ะแล้วก็แล้วก็เข้าไปเจอเขามันแบบ
อ่า
เออมันดีใจจริงๆก็มีแบบที่ได้คุยกันคือไม่ได้คุยเรื่องอะไรคุยกันเรื่องฟุตบอลเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่แบบ
แล้วว่าตอนนั้นตอนนั้นหลังจากที่แบบพ้นกันไปแล้วพี่ไบร์ทแอบไปกรี๊ดคนเดียวไหม
ไม่ไม่ ไม่
เออ
ไม่แต่รู้สึกเขาน่ารักผมรู้สึกเขาน่ารักมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวจริงเขาเขาเท่มากแบบว่า
อืม
คือผมก็มีผมว่าบ่นๆกับเขาว่าแบบ แมนยูช่วงนี้ไม่ได้เลยว่ะพี่อะไรเงี้ย
เออ โอ้ยคอมเมนต์เลยเหรอ
เขาก็แบบว่าแบบอืมคิดเหมือนกันแต่แบบใจเย็นๆทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
เออ อ่า แต่ว่าเราคือแมนยูทั้งร้อยตั้งใจเราเลย
โอ้พวกผมเชียร์กันตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นลุงรุ่นอะไรก็เชียร์กันคือเป็นเป็น
เออ
family ผมคือคือเดี๋ยวพอบ้านผมเสร็จผมจะปริ้นรูปผมกับพี่เบคติดไว้ที่ข้างฝาบ้าน
โอ
เออ้ไม่แล้วพอแล้วพอได้ยินแบบว่าพ่อเขาตอบมาอย่างนี้แล้วเราเป็นยังไงเขาตอบว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะดีขึ้นละ เออ
ผมก็บอกหวังว่าครับหวังว่าครับพี่
เออ
เพราะ
แต่ว่าก็ยังยังเชียร์อยู่ใช่ไหม
เชียร์เชียร์แน่นอนครับเชียร์แน่นอนครับ
ถือว่าเป็น
เรา
เออ
พอไบร์ทไปเจอตัวจริงเขาเป็นเหมือนที่เราคิดมั้ยเหมือนที่ดูในจอพรีเมียร์
เขาแบบ nice เท่เออ
โอ้ดีมากครับดีไลฟ์เอ่อผมว่าเขาดูเด็กกว่าที่ผมคิด
อ่า
แบบว่าเอ่อ หน้าแบบคือผมรู้สึกผมอายุเท่าเขาผมจะดูแก่กว่าเขาอะผมรู้สึกเขาดูแลตัวเองได้ดีมากน่าจะแบบออกกำลังกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออ
ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนี่คือตายตาหลับแล้วเนาะ
ยังครับยังมีอีก
ฮะเอายังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอ
ยังยังมีอะไร
มีใครอีก
ใครอีกใครอีก
complete แล้วใช่ไหม
complete นะเป็นหนึ่งเรื่องที่ complete ครับก็อยากเจอหลายคนเลยครับแบบ ผมผมชอบแมนยูผมก็อยากเจอตำนาน
อ่า
แล้วไบร์ทรู้สึกไงว่าพอรูปมันออกมาหลายคนก็เลยตาร้อนอิจฉาเราแบบว่า
หลายๆคน ครับ
อืม
เขาอยากมายืนตรงที่เรายืนตรงนั้น
เอ่อครับผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกันนะขอโทษครับ
บ้านแล้วเนาะ
ขอโทษ
เรามีเป้าหมายอยาก
แล้วก็ถือเป็นตัวแทนหมู่บ้านไป
ครับ
เราอยากเจอคนอื่นอีกไหมไหมที่ในฝันที่อยากเจอระดับโลก
แบบ แบบคริสเตียโนโรนัลโดอะไรเงี้ยคือผมผมผมเป็นแฟนฟุตบอลผมอยากเจอนักฟุตบอล
ทีม
ใช่อยากเจออยากเจออยากเจอ
เออเออ
หลังจากนี้ไปเราก็ต้องทำผลงานให้มันดูเป็น worldwide เลยใช่ไหม
ครับใช่เป็นนั่นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับที่ที่ที่ออกมาทำออกมาออกมาดูแลตัวเองทุกอย่างก็เพื่อว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้แหละ
ต้องตั้งเป้าขนาดนั้นป่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกไงบ้างบริษัทเราเพิ่งเปิดแต่มันโตเร็วมากแล้วเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากตรงนี้เรามันดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เรา
ครับ ดีใจครับผมรู้สึกว่าเนี่ยเมื่อวานเพิ่งประกาศรับสมัครงานเอง คือคือพอออกมาทำเองจริงๆมันมันมีหลายอย่างที่ต้องทำเยอะขึ้นมากๆงานมันกว้างขึ้นมากๆแล้วเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนในหลายวงการหลายๆ
เออ
เขาเรียกอะไรหลายๆ area หลายๆประเทศมากๆแล้วเราก็เลยเห็นว่าเรามี potential ที่จะทำอะไรได้เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมอยาก อยากได้จริงๆคืออยากได้ คนที่มาร่วมเดินทางตามความฝันนี้ด้วยกันนะครับต้องการหลายตำแหน่งมากๆไงก็ติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียของ Cloud ไนน์ นะครับรับหลายตำแหน่งเลย
อ่า
แต่อย่าง
พี่ไบร์ทอยากให้ไปถึงแบบขั้นเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรอย่างนี้ไหมเรามองเติบโตขนาดไหน
เออ
เอ่ออันนั้นอาจจะเป็นเรื่องไกลไปตอนนี้อยากแค่แค่อยากจะทำ system และ system หนึ่งบริษัทบริษัทหนึ่งที่ที่ทำผลงานที่เป็นที่ยอมรับในในในระดับโลกแล้วก็ เติมเต็มความฝันของตัวเองนี่แหละครับ
อ่า
แสดงว่าค่ายเราก็จะไม่ได้มีเราเป็นศิลปินคนเดียวแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ยังมีผมอยู่ครับแต่มีผมคนเดียวนี่แหละครับถ้าถ้าพนักงานครบเดี๋ยวจะมีคนอื่นๆตามมาแน่นอนครับตอนนี้เหมือนเรารู้สึกว่าเรายังดูแลตัวเองได้ไม่ดีอย่างที่เราอยากดูแลคนอื่น
ดูแลตัวเอง อืม
อยากจะดูแลตัวเองให้ได้ดีเหมือนที่เราอยากดูแลคนอื่นก่อนแล้วค่อยมีคนอื่นเข้ามา
อย่างแผนงานต่างประเทศไว้วาง
แล้วพี่ไบร์ทวาง
step ไว้งานเป็นยังไงอะ
ครับตอนนี้แหละครับก็ตอนนี้คือหาทีมนี่แหละครับหาทีมแล้วก็ทดทดลองกับตัวเองให้มัน ให้มันแบบว่า เหมือนแข็งแรงที่สุดให้มันอุดรูรั่วให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นผมถึงจะกล้าที่จะเริ่มเอาชีวิตคนอื่นเข้ามาดูแล
ประกาศรับสมัครพนักงานไปตอนนี้คนสมัครเยอะยังพี่ไบร์ท
คิดว่าอีกกี่ปีอะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ให้ให้ทีมคัดคัดคัดอยู่ครับ <laughs> ใช่ครับ
คิดว่ากี่ปีที่เราจะสามารถมี
ครับคนคน
น้องนักแสดงคนอื่นมาได้
ปีหน้าครับ
ปีหน้ากี่คนจะเริ่มโปรเจกต์แรกกี่คนพี่ไบร์ท
อ่า
ผมไม่ไม่เยอะครับผมผมรู้สึกว่าผมผมอยากทำงานที่โฟกัสงานที่มัน craft จริงๆงานที่มันใช้เวลาเพราะฉะนั้น เอ่อผมมองว่าภายในปีหน้าเต็มที่คือเขาเรียกอะไรครับในช่วงปีสองปีแรกยังไงก็ไม่มีทางเกินสามคนห้าคนแน่นอนครับ
จะดึง
เราอยากเราอยากทำทุกๆคนที่มันให้มันแบบเต็มรูปแบบจริงๆ
จะดึงศิลปินต่างประเทศมา collab กับเราด้วยไหมฮะถึงเนี่ย
ปีหน้ารอดูครับ
อ่า
อ่าแสดงว่ามีแน่นอน
มีเซอร์ไพรส์
นี่
ครับ ครับครับผม
กระแสดีมาก
กระแสดีมาก
ดีใจดีใจเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือมันเป็น มันเป็นเรื่องที่ตอนถ่ายทำเราสนุกมากแล้วผมกับพี่เบลก็แบบสนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยพอ
ผมสั่ง
ก็ก็อาจจะเป็นที่ที่เราแบบคุยเล่นกันจริงๆเราอยู่ในกองเราเราแบบว่าคลิกอยู่ด้วยกันได้มีความสุขจริงๆมันก็เลยทำให้เหมือนเคมีที่ออกไปในหนังมันก็ก็ดี
อ๋อ อยากสั่งนะเสียงดังติดลิขสิทธิ์เลยอยากเอา
แอนคิดว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดไหมครับเพราะมันดูเออ
หมายถึงในเรื่องเหรอครับ เป็นเป็นส่วนหนึ่งของผมแล้วกัน
อ่า
แต่แต่ผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็เดือดด่าชีวิตจริงผมก็แบบลืมของสะดุดล้มอะไรในวันๆเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วเราคิดว่ามันจะกระแสดีแล้วคนชื่นชอบเยอะไหมครับเพราะว่ามันเขาบอกว่าเคมีมันเข้ากันได้ดีมากความเป็น
ผมว่ามันดีที่ตัวหนังนะครับหมายถึงว่าบทต่างๆหรือว่าเอ่อสิ่งที่เขาต้องการให้คนได้รับอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เขาทำมาเขาเรียกอะไรถูกต้องแล้วมันมันใช่จริงๆหมายถึงว่ามันคือหนังที่ผมไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามผมว่าคุณเข้าไปดูแล้วคุณจะ มีความสุขคุณจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วคุณจะแบบต่อให้งานวันนั้นคุณหนักมากๆคุณดูเรื่องนี้คุณไม่หนักสมองแน่นอนเพราะว่ามันมันมัน fulfill แล้วมันก็ lift up mood จริงๆครับ
อ่ะเพราะหลายคนมอง
ไปดูไบเต้นก็คุ้มแล้วเนาะ
เพราะหลายคนมองว่าไบร์ทเต้นดีทำไมไม่เต้นต่อ
เออ
อะไรนะครับ
ยิ่งตอนจบยำตอนจบตอนจบมันจะเต้นเยอะด้วยทำไมเราไม่เต้นเอาดีทางด้านนี้มาปีหน้า
ไม่เต้นต่อให้จบ
อะไรนะครับ
เต้น
เต้นเต้น
ทำได้เห็นไหมดูดิ
เราเต้นมาสองวัน
ใช่
เออ
ครับ
เขาตัดให้เยอะนะ
ครับ ถ้ามีภาคสองก็ไม่แน่ครับ
อ่า
แสดงว่ามีเหรอพูดอย่างเงี้ย
ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ อาจจะมีภาคสองใช่ไหม
แต่ถ้าภาคสองมีต้องเต้นเราโอเคใช่ไหม
ครับได้ได้อยู่แล้ว
นี่
เสียงสูงนะ
โอเค
ได้เสียงสูงนะ
อ่ะโอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณครับพี่ไบร์ท อ่ะ
ไปจากขอภาพนิ่งหน่อย